ซีอิ๊วดำค่ะ รสหวานนะคะ แล้วก็เต้าแจ้งนะคะ เต้าจู เต้าชู นี่คือเนื้อเป็ดนะคะ เนื้อเป็ด กระเทียม น้ำขิงค่ะ แล้วก็จะมีใบกระเทียมค่ะ ใบกระเทียมแบบนี้นะคะ น้ำมันค่ะ ใส่ลงไปนิดนึง เทียมแล้วก็ขิงนะคะ ผัดจนกว่ากระเทียมจะหอมนะคะ เต้าเจี้ยงของเราลงไปเลยค่ะ อันนี้คือรสชาติแบบหวานนะคะ อันนี้แบบละเอียด มันมีแบบเม็ดแล้วก็ละเอียดนะคะ นี่ใช้แบบละเอียด จากนั้นก็ตามด้วยเป็ดค่ะ หอมมากเลยค่ะ ผงชูรสนิดนึงค่ะ เกลือนิดนึง ผัดสักพักหนึ่งให้เนื้อมันโลนน้ำมันหน่อย มันเนื้อของเราจะมีกลิ่นคาวลดลง ถ้าผัดให้เนื้อมันยุบสักพักหนึ่งมันจะอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ เนื้อของเราก็จะมีกลิ่นคาวน้อยลง อันนี้คือสูตรของคนจีนนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ต้มจนกว่ามันจะนิ่ม ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ เมื่อกี้เต้าเจี้ยนของเรามันเป็นรส มีรสหวานนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลอีกนิดหนึ่ง ซีอิ๊วดำหวานค่ะ ใส่ให้มันมีสีสันสีดำนะคะ เพิ่มอีกสักหน่อย ใช้ช้อนค่ะใส่ลงไปสักก้านหนึ่งให้มันสุกเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ต้มจนกว่ามันจะสุกค่ะ โอ้ ชิมดูรสชาติก่อน รสชาติดีมากเลยค่ะ โอ้ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ไหนดูซิ รสชาติจะเป็นเจ้อไหล นิ่มหรือยังเนาะเนื้อ ยังแข็งปกอยู่เลย ต้องต้มอีกสักพักหนึ่ง อืม ได้แล้วค่ะ รสชาติ เมื่อกี้ใส่ ใส่เกลือเพิ่มอ่ะ เริ่มจะใกล้เค็มแล้วต้อง เดี๋ยวถ้าใส่น้ำส้มสายชูก็น่าจะพอดี โอ้ น้ำแห้งแล้วค่ะ โอ้ my goodness อืม น้ำแห้งแล้วค่ะ ไหนดูซิ เนื้อสุกหรือยัง สุกแล้วค่ะ เนื้อก็เสร็จแล้ว เนื้อนิ่มแล้วค่ะ อืม ว้าว อร่อยมาก เลิศมากจริงๆค่ะ นี่ค่ะ น้ำส้มสายชู ใส่เยอะๆนะคะ เอาให้มันเปรี้ยวๆเลย ยิ่งเปรี้ยวยิ่งอร่อยค่ะ ใส่เยอะๆ เร่งผัก เร่งไฟค่ะ เร่งไฟให้มัน เร่งไฟค่ะ ดำนะคะ ลงต้นกระเทียมของเราลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะๆ เดี๋ยวตักเอาช้อนออกก่อน ตักเอาช้อนออกก่อนค่ะ เราจะผัดแค่แป๊บเดียวนะคะ ต้นกระเทียม ใส่ต้นกระเทียมลงไปแล้วก็ตัด ผัดแค่แป๊บเดียวค่ะ ชิมดูว่ามันเปรี้ยวพอไหม อืม อร่อยค่ะ ไม่เปรี้ยว เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็ตักใส่ แล้ว ตักใส่ ไปกินที่ร้านค่ะ ไปกินที่ทำงาน เสร็จแล้วค่ะ รสชาติก็จะมี ก็จะเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ อร่อยมากค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูเยอะๆอร่อยค่ะ นี่แล้วเยอะเลยจุกๆ เสร็จแล้วค่ะ เยอะมาก เอาไปทานที่ร้าน